สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ แม่ดาก็พาคุณยายไปใช้สิทธิ์มาแล้วนะคะ ทันเวลาพอดีนะคะเนาะทันเวลาพอดีนะคะ ไปถึงก็ใช้สิทธิ์เสร็จก็ กลับมานะคะไปคุณยายลง เดี๋ยวเอาขาตั้งมันลงก่อน
นี่
เออเดี๋ยวเบิ่งเอาขาตั้งมันลงก่อน อ้าวอึบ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 โอ
อืม อุ้ย้ ได้ละ
ลงได้แล้ว
เอาแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
เกือบไม่ทันนะคะแม่ดาก็มา มาจำปาดงนะคะ มาจากจำปาดงเนาะมากับลุงป้านะคะย่าอาชินะคะ แล้วก็ มาก็ไปใช้สิทธิ์ก็พายายไปใช้สิทธิ์ นะคะ ไปยาย
ได้
ไปได้อยี่บ่
ได้
ง้างซี่ขามา
อืม
นะจับคอยพี่ มา
ไปที่จับก็ได้
นี่จับนี่
ค่อยได้อยู่ไหมเช้านี่
ไม้เช้าก็เกาะอันนี้นะ อืมอุ้ยอาบน้ำเธอยายหอนแท้
อุ้ยค่อยก็ละอาบน้ำอุ่งเขาแล้ว
เอออาบน้ำเนี่ยมันหอน
บ่แพะอยู่น้ำคอยติคอยงอนค่อย
อืม
มาหอยค่อยหือเชื่อสิ
เดินเขาเก็บเพื่อเซอร์น่ะ
เออเก็บ โอ้ย ดับไว้ ค่อยมา
อืมอ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยจ๋า
บอก
ขึ้นเผลอ
อยู่ อยู่น้ำรู้แล้วอยู่น้ำหลาน ด่าเนี่ยมา
เนี่ยขึ้นหลายเนี่ยขึ้นหลาย
อยู่น้ำทุกคน หลายคนอยู่ถามเขา มีถามเขา
มะละกอเตี้ยนะคะ โอ้ยลูกนี้โตแล้วนะคะนี่ลูกนี้ แต่ ดูสิลูกนี้ก็ ถึงดินแล้ว ลูกนี้ก็ใกล้จะถึงดินแล้วลูกนั้นจนได้ควัดดินออก เอ้าลูกนี้ มีหอยด้วย เออต้องได้ ต้องได้ควัดดินออกอีกแล้วนี่ เพราะมันถึงดินแล้วอันนี้ก็ถึงดินแล้วนี่ ต้องได้ควัดดินออกอีกแล้วเพราะว่ามันจะยาวไปเรื่อยๆเนาะต้นมันเตี้ย แล้วลูกของมันก็ยาวออกไปยาวออกไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โอ้ย ทั้งป่าพริก ทั้งป่ามะละกอ แม่ดาไปเก็บกินลิ้นจี่นะคะนี่ ลิ้นจี่อุ้ยแตกหมดเนาะ เน่า ยอดสะอมก็งามงามแต่ไม่มีเวลาเก็บ เพราะว่าต้องรีบกลับละ รับน้องนันจะกลับไปด้วย สวัสดีค่ะตา มาแต่สิเลอ
เจ๊ โอ้จะไปไปจะไปดู
เด้สวัสดีตาเนี่ยลูก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวัสดีจ้าเมื่อกี้พี่โอมโทรแล้วลุงพล เขาทำอะไรกัน อะไรกันลงเลยไหมเรา ไม่ลงไม่ลงเนาะ
ลงแล้ว
ไม่ลงก็ได้ลงก็ได้แต่เขาจะ
นี่ทางบ้าน
ตาพา ตาพาเลาะบ่
บินไปเหรอ เล่นอะไรเล่นอะไร จำได้ครับ จำได้อยู่ จำได้เล่นในเจสุธีได้เหรอ ไปไหน
นอน
กลับบ้าน
ไม่เท่า
มีรับโทรศัพท์โอ้รับแล้วพุ่นเอาเอา หมอน้ำดู
ตาสำบายดีบ่
สบายดี
อันดำเอามาหรือว่านเอาปีนี้นะ อ่าหวัดดีน้องพลอยเมื่อไรเราเปิดเทอมมาลูก
วันที่สิบสี่ทุกคนต้องไปเตรียม
อ๋อวันที่สิบสี่อ๋อวันที่สิบสามก็นาเดียเปิด วันที่สิบสี่ก็กกตูมเนาะ มาน้ำลุงก็เมื่อน้ำลุงนี่ละ
บอก
เออมาใช้สิทธิ์
กระเป๋าไม่ใช่คือหลายนะจ๊ะ
อ๋ออันหลานมาตั้งแต่ปิดเทอม
โอ้มาแต่ปิดเทอม
จ้า คิดว่าจะไม่ทันลุงซะแล้วนะคะเพราะ เพราะว่าแม่ดาก็ ใช้สิทธิ์แล้วนะคะเสร็จแล้วก็มาเนาะ ยังดีที่เห็นจ่าเอ็มยังอยู่อุ่นใจ อุ่นใจที่ยังเห็นจ่าเอ็มยังอยู่ มาไม่เห็นรถลุงคิดว่า เหรอ กลับมาไม่เห็นรถลุงตกใจโอ้ยลุงกลับปะหรือบ่
ไม่เกิน
ครับนางอยู่
ยี่สิบนาที
บอกนั่นละ
มาเม่นเม่นเม่น เม่นมาเม่น เม่นเอามา
อ้าว มีน้อย มีน้อยจะกลับด้วยไหม อยู่กับเบ๊จอย เอาอยู่กี่วัน
เปิดเทอมมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอนนั้นใช่
อ้าวอยู่เปิดเทอม มีเพื่อนเล่น โหดอกกุหลาบเนาะ ดอกกุหลาบงามขนาด
งาม
ยามืออยู่บ่มื้อนี้นะ
มือ
มือบ่
อืม
ยัดแล้ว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 บอกเขา
ยอดแล้วล่ะ
ของลูกเขายังไม่ได้ยอดเลยยังไม่ได้เผลอเลย
เออยอดละ
นั่นล่ะสำบายแล้วเจ้ายอดแล้วล่ะ ยังมียอด
มันไปดำเลยไปตกกาไปพอดีแล้วมันเนี้ย
อืม
ยอดแล้วมันสบาย
นั่นแล้วค่อยก็ว่าเราเดี๋ยวลูกยอดนะฮะลูกก็คือซื้อๆบลาอยู่
ยอด ก็อันนั้นเขาก็ มันไม่ได้หกไหนถ้ายอด
อืม
เขาเอ็ดเธอเรียบร้อยหมดบุ๋ย
นั่นล่ะ
เป็นแล้วตำรวจทหารแล้วมากินจนว่า
ย่าอาชีบอกว่าเป็นตั้งแต่ปีหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดป้าห้าปีคุณบ่ยา ป้า นั่นแหละ เอฟ ซี บอกว่าลำไยน่ะมันดูแลยากมันไม่ออกลูกวะคอยซื้อไปปลูกน่ะ นั่นล่ะ นี่นะคะ ลำไยหรือว่าลิ้นจี่นะคะปลูกง่ายโตไวแต่ก็ดูแลยากนะ อยากจะให้มันออกลูกนะดูแลยากมากเลยนี่ โอ้ปีนี้ดกมากเลยเนาะ ลำไยดกดก ลิ้นจี่สุกแล้วของแม่ดาได้กินแล้ว ตอนนี้ก็รอ ลุงนะคะจ่าเอ็มออกไปยืนรอแล้ว จ่าเอ็มบอกว่า เดี๋ยวลุงก็มาแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวลุงก็มาแล้ว ย่าก็กลับด้วยนะคะตอนแรกย่าบอกว่าจะอยู่สามสี่วันแต่พอดีเขาหยอดข้าวเสร็จแล้วเนาะ
ว่านะเขายอดแล้ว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 ก็แล้วสำบายแล้ว
นั่นละสบายของก็ยังมียอดอยู่
เป็นห่วงได้ไม่ยอด กี้เขาว่าอะไร
อืม มาแต่ละปีแต่ละปีก็จะเห็นยายอุ่นเนาะนั่งอยู่ที่กระท่อมนะคะขาย ฟักทองขายทุกอย่างนะคะ แต่ว่ายายอุ่นไม่อยู่แล้วเนาะก็ดูเงียบๆนะคะ เหมือนจะไม่มีใครมานั่งเลยนะ ตอนที่ยายอุ่นอยู่ก็จะมี หลายๆคนเนาะมานั่งนะคะนั่งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้แม่ดาก็นั่งรอลุงนะคะ ก็จะมีหลายๆคนนะที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งคุยกันนั่งเล่น แม่ดามาทีไรแม่ดาก็จะมานั่ง เล่นกับยายอุ่นเนาะยายอุ่นก็จะฝากช่องให้บอกว่า เอฟ ซี เอ้ยฝากช่องแม่ดาแฟมิลี่ในเด้อนะคะคำคำนี้ยัง ยังอยู่ในใจแม่ดาเสมอนะคะเนาะคุณยายอุ่นก็ดีดีนะคะ มาทีไรคุณยายอุ่นก็จะฝากช่องให้เพราะว่าช่องของแม่ดานั้นมันไม่เปิดนะคะมันไม่เปิดแล้วก็คนไม่ค่อยรู้จัก เอฟ ซี ก็น้อยนะคะ เอฟ ซี ก็น้อย มาแกมายายก็จะถามว่า ขึ้นอยู่บ่นะคะมี เอฟ ซี หลายละบ่นะ ยายก็จะเป็นห่วงก็จะฝากให้ทุกครั้งนะคะ ก็นึกถึงยายอุ่นนะคะตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรอลุงป้าอยู่นะคะไปธุระเนาะ แม่ดาก็ตกใจไม่เห็นรถ คิดว่าเขากลับไปแล้ว น้องนาเดียก็จะนั่ง อ้าว ตาพาน้องน้ำมนต์ ไปไหนมาเนาะ